เจอกันอีกแล้วนะฮะจากคลิปที่แล้ว ผมรีวิวเมนบอร์ดไป ตอนนี้ก็จะมารีวิวการ์ดจอ คือ MSI เหมือนกันนะฮะ GTX 960 นะฮะ ก็ สุดยอด สีเขียว ข้างหลังก็มีเขียนมักต่างๆมากมาย เห็นน่าจะเห็นมั้ง บอกว่าระบายความร้อนนะได้ดี โอเคนะ จากคลิปที่แล้วนะผมลืมบอกไปสิ่งที่มันแถมให้ คือ แผ่นรองเมาส์จากเมนบอร์ดนะ ค่อนข้าง ใช้ได้เทียบกับมือ ก็ จบรีวิวต่อไป ก็ได้เป็นของ power supply นะ ก็จะมารีวิวอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ก็วันนี้ก็หวัดดีฮะ